เห่าดง บทประพันธ์ของพนมเทียน บทที่หก กรุงเทพพระมหานครหลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครองเล็กน้อยก็ได้ประสบวิกฤตการณ์อย่างหนักเกี่ยวกับเรื่องความไม่เป็นปกติสุขของประชาชนเพราะถูกเบียดเบียนจากกลุ่มโจรผู้ร้ายซึ่งก่อรังขึ้นฉกชิงวิ่งราวและปล้นสะดมทำความเดือดร้อนไปทั่วทุกหัวระแหง ทุจริตมิจฉาชีพก่อวอดและเจริญงอกงามสะพรึบพร้อมไปทั่วเมือง ทำให้พระนครหลวงต้องหวั่นไหวระทึกสั่นอยู่ด้วยโจรภัยรอบด้าน กำลังปราบปรามของเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองมิได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดร่วมมือกันเข้าระงับเหตุการณ์กวาดล้างจนสุดกำลังแต่ก็ไม่อาจจะพอกแผ่นดินของพระนครหลวงอันงดงามให้ขาวสะอาดไปจากบรรดาโจรผู้ร้ายที่อาละวาดชุกชุมอยู่ทั่วไปได้ เพราะโจรกรรมเจริญรอยขึ้นทัดเทียมกำลังปราบปรามของเจ้าหน้าที่ไม่ว่าในด้านอาวุธหรือวิชาการก่อความหนักใจให้แก่ทางการในครั้งนั้นยิ่งนัก พยายามอย่างหนักที่จะรื้อถอนรากเหง้าทำลายพวกมิจฉาชีพให้หมดสิ้นไปโดยเร็วที่สุดด้วยกำลังซึ่งขมักเขม้นเสริมสร้างให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นทุกขณะ ในบรรดาก๊กโจรผู้ร้ายที่สร้างความหวั่นไหวและหนักอกหนักใจให้แก่ทางราชการเป็นอย่างยิ่งในขณะนั้น มีอยู่ด้วยกันสามคณะซึ่งไม่อาจจะทำลายให้หมดสิ้นไปได้เพราะไม่ว่าในด้านอาวุธหรือไหวพริบของเหล่าร้ายอยู่ในระดับเดียวกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ นอกเหนือจากกลุ่มโจรเล็กๆน้อยๆซึ่งผุดขึ้นปฏิบัติงานเป็นดอกเห็ดและถูกทำลายไปได้อย่างไม่สู้จะยากเย็นนัก ก๊กโจรเหล่านี้คณะแรกมีนามว่าคณะโจรเล็บเหล็ก โจรคณะนี้ทางการกำลังเพ่งเล็งอยู่ในข้อก่อการจราจรมากกว่าเป็นโจรผู้ร้ายธรรมดาเพราะเป็นคณะใหญ่ที่มีบริวารสมัครพรรคพวกอยู่ทั่วๆไป มีซ่องสำหรับสั่งงานมีอาวุธและอุปกรณ์ในการโจรกรรมทันสมัยภายใต้บงการของหัวหน้าซึ่งเป็นผู้มีความรู้และไหวพริบดี ปฏิบัติงานมิจฉาชีพทุกชนิด ก่อกวนความสงบแก่ประชาชนยิ่งนัก โดยแบ่งแยกออกเป็นสายมีลัทธิและโค้ดลับประจำคณะพร้อมเสร็จ การปฏิบัติงานนั้นนอกจากปล้นสะดมฆาตกรรมอันบ่งลักษณะโจรแล้วยังมีปฏิกิริยาบางชนิดสอให้เห็นว่าเป็นปรปักษ์ทางประเทศชาติยิ่งนัก คือวินาศกรรมอยู่เนืองนิด เป็นผลนำมาซึ่งความเสียหายแห่งทรัพย์สมบัติของประชาชนและรัฐบาลยิ่งนัก การกวาดล้างเหล่าร้ายคณะนี้ประสบความล้มเหลวตลอดมาเพราะไม่อาจจะสืบทราบถึงต้นตอได้ ทั้งๆที่ตำรวจได้พยายามจนสุดความสามารถส่งกำลังและสายออกสืบเสาะไปทั่วทุกมุมเมือง ปะปนไปกับเหล่าร้ายซึ่งต้องพบกับความยุ่งยากและขั้นเอาชีวิตเสี่ยงต่ออันตรายเข้าแลก เพราะความเหี้ยมโหดอำมหิตและวิธีการอันเร้นลับซับซ้อนของเหล่าร้ายไหวทันต่อแผนปราบปรามของเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดเวลา ส่วนโจรทมิฬอีกคณะหนึ่งเรียกตัวเองว่าคณะโจรแสงเทียน มีพฤติการร้ายแรงไม่ผิดกับคณะแรกแต่ปลีกย่อยและมีกำลังด้อยกว่า ปฏิบัติงานในด้านโจรกรรมอย่างเดียวไม่มีอะไรที่สอยเห็นว่ามีลัทธิอื่นใดเจือปนอยู่เหมือนเล็บเหล็กซึ่งทางการเชื่อว่าอย่างไรก็จะต้องมีกำลังเงินและการช่วยเหลือของชาติหนึ่งอยู่เบื้องหลังเพื่อจะก่อการจลาจลขึ้นเป็นภัยต่อประเทศชาติ อีกโจรหนึ่งทำความปวดเศียรเวียนเกล้าแต่ก็ไม่มีอะไรขบขันและบ่งสัญลักษณ์แห่งไมตรีซึ่งแสดงต่อทางการตำรวจและประชาชนอยู่บ้าง ในทุกๆครั้งที่เข้าปฏิบัติงานโจรกรรมนั้นทางการตำรวจและประชาชนทั่วไปขนานนามให้เองว่าเห่าดง จอมโจรพิสดารผู้นี้ปฏิบัติงานในแบบขู่กรรโชกและลักทรัพย์มากกว่าปล้น เพราะเวลาปฏิบัติงานกระทำด้วยตัวคนเดียวในลักษณะของบุรุษลึกลับภายในเครื่องแต่งกายดำมืดและถุงคลุมหน้าที่กลางหน้าอกปักด้วยดินทองเป็นรูปงูเห่ากำลังแผ่พังพานในลักษณะเตรียมต่อสู้และใช้อาวุธประจำตัวเพียงปืนสั้น แต่พฤติการที่พรั่นพรึงประหวั่นหวาดแก่บรรดาพ่อค้าคหบดีผู้ร่ำรวยยิ่งนัก เพราะแทบทุกครั้งที่จอมโจรเห่าดงเข้าทำงานของมันเกือบจะทุกครั้งที่เจ้าทรัพย์นั้นๆจะต้องถูกชะตากรรมทิ้งไว้ให้เป็นปริศนาขบคิดสำหรับตำรวจ การปฏิบัติงานว่องไวลึกลับและเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมไหวพริบตลอดจนชั้นเชิงที่เหนือกว่าเจ้าหน้าที่มาก ไม่ว่าจะเป็นบุรุษลึกลับขวัญใจของประชาชนส่วนมากและจะได้รับการสรรเสริญในพฤติการอันหนักไปทางจะลงธรรมสักเพียงใดก็ตาม เห่าดงก็ยังเป็นสัตว์ตัวฉกาจของกฎหมายบ้านเมืองอยู่นั่นเอง ผู้ประพฤติตนเป็นปรปักษ์กับกฎหมายและสวัสดิภาพของปวงชนทั้งหลายถูกจารึกชื่ออยู่ในรายงานอาชญากรของแผ่นดิน พร้อมทั้งสินบนนำจับราคาสูงลิ่วไม่ว่าเป็นหรือตาย ระบบการปราบปรามถูกดัดแปลงและแก้ไขเร็วที่สุดเพื่อให้ความคุ้มครองแก่สวัสดิภาพของปวงชนยิ่งขึ้น ในระหว่างวิกฤตการณ์อันคุกคามอยู่ทุกหัวระแหง ขณะนี้ทางราชการตำรวจได้จัดตั้งหน่วยปราบปรามพิเศษขึ้นอีกหน่วยหนึ่งภายใต้บัญชาการของนายพันตำรวจเอกพระพิชิตทรชนโดยมีนายตำรวจผู้มีฝีมือตลอดจนไหวพริบในการปราบปรามจากกองสันติบาลมารวมอยู่ในหน่วยพิเศษนี้แทบทั้งสิ้น ประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญทางวิชาอาชญากรรมทุกประเภทที่เพิ่งจะสำเร็จการศึกษาจากต่างประเทศซึ่งถูกโอนให้เข้าสังกัดใหม่นี้อย่างพร้อมเพรียงเพื่อคลี่คลายปัญหาที่มีเฉพาะหน้า อันไม่อาจจะขจัดให้สุดสิ้นไปได้ในการใช้กำลังปราบปรามเท่าที่มีอยู่แล้ว กำลังตำรวจทุกหน่วยปฏิบัติงานประสานกันอย่างเข้มแข็งเป็นอันดีขมักเขม้นพยายามจนสุดฝีมือที่จะทำลายล้างจอมโจรอันลือชื่อสั่นประสาทของประชาชนอยู่ทั่วไปทั้งสามให้ราบคาบลงโดยเร็วที่สุด เพื่อทำรงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายบ้านเมืองและความสงบสุขของประชาชน กองปราบปรามพิเศษซึ่งตั้งขึ้นอย่างลับๆภายใต้บัญชาการของพระพิชิตทรชนกำลังปฏิบัติงานได้ผลรุดหน้าและเสียสละอย่างน่าสรรเสริญยิ่ง พาดหัวของหนังสือพิมพ์ประจำวันของทุกๆวันล้วนเป็นเรื่องที่แถลงครึกโครมถึงการปล้นกลางเมืองอย่างอุกอาจของคณะแสงเทียนก่อการวินาศกรรมวางเพลิงของคนร้ายคณะเล็บเหล็ก ซึ่งทุกครั้งจะต้องได้ปะทะกำลังของตำรวจยิงต่อสู้กันอย่างเอิกกระเริก บางขณะเหล่าร้ายที่เข้าปฏิบัติงานก็เสียชีวิตหมดบางขณะก็รอดพ้นมือเจ้าหน้าที่ไปได้บ้างแต่ไม่มีวันสิ้นสุดพอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งก็เข้าปล้นในสถานที่ใกล้ๆซ้ำอีกอย่างห้าวหาญที่สุด ทุกครั้งจะก่อให้เกิดการเสียชีวิตเลือดเนื้อของประชาชนและเจ้าหน้าที่ตำรวจเสมอไป ทรัพย์สมบัติก็พลอยพินาศไปด้วยเพราะฤทธิ์ร้ายแห่งคณะโจร ที่ตายก็ตายไปที่จับได้ให้ประโยชน์แก่ทางการไม่ได้เลยไม่รู้แม้แต่ว่าใครเป็นหัวหน้าและถ้าตำรวจจะพยายามซักซ้อมเพราะรู้สึกว่าเป็นตัวสำคัญพอไม่นานนักคนร้ายที่ถูกจับได้นั้น ก็มักจะนอนตายอยู่ในห้องขังของโรงพักที่กักกันตัวไว้สอบสวนนั่นเอง อิทธิพลของมือมืดปะปนอยู่ทั่วไปอย่างน่าพรั่นพรึงขามขยงยิ่งนัก แต่เหนือข่าวเหล่านี้ประชาชนและทางราชการตำรวจมักจะเกลียวกราวด้วยข่าวพิสดารของบุรุษลึกลับเห่าดงแทรกซึมอยู่เสมอ อาทิตย์ที่แล้วเห่าดงขึ้นบ้านเศรษฐีใหญ่ชาวต่างประเทศผู้หนึ่งกวาดเงินไปเกลี้ยงเซฟและยิงเจ้าทรัพย์นอนตายเป็นที่น่าทุเรศในตาคาอยู่ที่โต๊ะทำงานในห้องส่วนตัว อาทิตย์นี้เห่าดงบุกขึ้นไปยิงนักธุรกิจหรูหราในสมาคมคนหนึ่ง ขณะที่พร่ำพรอดอยู่กับภรรยาน้อยในบ้านเช่าโอโถงใหญ่โตดับชีพโดยสืบค้นไม่ได้สาเหตุอันใด พอรุ่งขึ้นอีกวันข่าวครึกโครมแถลงซ้ำว่าบุคคลสำคัญในวงการเมืองถูกเห่าดงจอมโจรยิงดับอยู่ในห้องรับแขกขณะที่สนทนาอยู่กับแขกสาวผู้มาเยี่ยมเยียน ทุกๆครั้งการพิฆาตของจอมโจรสร้างความหวั่นไหวสะทกสะเทือนไปทั่ว สินบนนำจับเพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ ตำรวจทำงานหนักขึ้นทุกวันแต่สำหรับประชาชนรอคอยข่าวการเคลื่อนไหวของจอมโจรอยู่ด้วยใจอันสั่นระทึกและกังวล แน่ละทุกๆชีวิตที่ถูกปลิดลงด้วยน้ำมือของจอมโจรประหลาดล้วนแต่ทำให้ประชาชนส่วนมากยกมือขึ้นโมทนาสาธุและช่วยกันแช่งชักให้วิญญาณของบุคคลเหล่านั้นลงนรกไปส่ง เพราะย่อมเป็นที่ล่วงรู้กันว่าแต่ละคนล้วนมีความชั่วเร็วทรามอยู่เบื้องหลังเพียงไร เล็บเหล็กปฏิบัติงานก่อกวนความสงบของมันไปแสงเทียนก็ปฏิบัติงานปล้นสะดมของมันไปส่วนเห่าดงก็ปฏิบัติหน้าที่เพชฌฆาตสังหารมนุษย์ชั่วช้าโสมมที่แอบแฝงอยู่ในหน้ากากของความดี อาชญากรแผ่นดินทั้งสามสร้างพฤติการร้ายแรงอุกฉกรรจ์ท้าทายกำลังตำรวจแข่งกันไม่ลดละ แต่คนละแนวและคนละแบบครั้งไรที่เผอิญให้มาร่วมอยู่ในหนทางเดียวกันครั้งนั้นก็พินาศโดยไม่ต้องอาศัยกำลังตำรวจเลยเมื่อแสงเทียนเข้าปล้นและเล็บเหล็กซ้อนกลปล้นตามเมื่อนั้นตำรวจจะจับได้หมดทั้งสองคณะทั้งตายแล้วบ้างยังเป็นอยู่บ้าง แต่ถ้าหากมีเห่าดงเข้ามายุ่งด้วยครั้งไรสมบัติทุกชิ้นที่ตำรวจพยายามรักษาไว้ให้แก่เจ้าทรัพย์ไม่เคยแคล้วอันตรธานไปอยู่ในมือของจอมโจรได้เลย พฤติการเห่าดงไม่ผิดอะไรกับมนุษย์ล่องหน เพชฌฆาตตัวฉกาจไม่เคยทิ้งร่องรอยอะไรไว้เป็นหลักฐานในทุกๆครั้งที่เข้าทำการเจาะเซฟหรือขู่กรรโชกเอาทรัพย์สินของใครนอกจากซากศพของผู้ขัดขวางหรือตัวการ์ตูนตลกตลกที่วาดล้อเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้ตามตู้เซฟที่ปราศจากทรัพย์แล้วเท่านั้น แม้ว่าหน่วยปราบปรามพิเศษจะได้ถูกจัดตั้งและปฏิบัติงานเป็นการลับเพียงใดก็ตามไม่อาจจะรอดพ้นไปจากสายตาอันแหลมคมของจอมโจรเห่าดงไปได้เลย พระพิชิตทรชนพบกับความหัวเสียและกลัดกลุ้มที่สุด ท่านได้สหายที่ดีคนหนึ่งแต่ไม่น่าไว้วางใจเลย บุรุษลึกลับสังสรรค์ปราศัยญาติกับท่านทางโทรศัพท์ทางจดหมายบ้างโดยใช้อักษรที่พิมพ์ดีดทุกครั้งของการสนทนาราบเรียบสุภาพยิ่งแต่บางขณะก็อาจมีเย้าหยอกเอาบ้างตามวิสัยโจร คุณพระมืดเหมือนอยู่ในก้นเหวไม่ทราบอะไรมากไปกว่าท่านมีผู้ช่วยเหลือที่ดีคนหนึ่งและคนนั้นก็คือจอมโจรเห่าดงผู้ลึกลับศัตรูตัวร้ายของกฎหมายนั่นเอง พฤติการของเห่าดงให้ประโยชน์แก่ทางการอยู่ไม่น้อย แทบจะทุกครั้งที่ตำรวจทราบระแคะระคายว่าจะมีการปล้นของโจรคณะหนึ่งจะต้องเป็นการทราบที่มาจากคุณพระไม่ใช่สายลับหรือนายตำรวจปลอมแปลงที่ทำการสืบเสาะคนใดและเป็นการทราบที่แน่นอนทุกครั้งไปเพราะกำลังตำรวจที่ถูกสั่งให้ไปซุ่มอยู่ได้ปะทะจับกุมคนร้ายได้เสมอ ไม่มีใครรู้ได้เลยว่าคุณพระล่วงรู้แผนการของเราร้ายมาได้โดยวิธีใด นอกจากตัวของท่านเองที่ตอบอย่างปวดเศียรเวียนเกล้าว่าท่านได้รับทราบมาจากโทรศัพท์บอกโดยบุรุษลึกลับผู้หนึ่งซึ่งจะแจ้งให้ทราบก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุเพียงเล็กน้อย และเมื่อท่านสอบถามเสียงนั้นก็หัวเราะก้องตามสายอย่างขบขันที่สุดขณะที่กระซิบกระซาบจนแทบจะไม่ได้ยินว่า เห่าดงไงล่ะขอรับใต้เท้า เท่านั้นฝ่ายพูดก็วางหูทันทีปล่อยให้ท่านขบคิดอย่างแทบจะบ้าคลั่งอยู่คนเดียว ใครจอมโจรผู้อุกอาจยอดเยี่ยมผู้นี้เป็นใคร จดหมายของเขามีมาถึงท่านแทบทุกอาทิตย์เล่าเหตุขบขันสนุกสนานให้ฟังเป็นส่วนตัวจนรวบรวมไว้ปึกเบ้อเร่อไม่น้อยกว่าห้าสิบฉบับทุกฉบับเอามาตรฐานตัวพิมพ์ดีดไม่ได้แน่นอนเลยเพราะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา คุณพระเก็บจดหมายของมิตรในที่มืดของท่านไว้โดยไม่ได้ให้ผู้ร่วมงานคนใดได้ทราบระแคะระคายเลย ด้วยความมั่นหมายที่ว่าสักวันท่านจะต้องค้นหาตัวมิตรในที่มืดผู้นี้ให้ได้ พร้อมกับส่งเขาให้ไปสู่ตะแลงแกงแห่งการประหารตามตัวบทกฎหมาย เขาเป็นมิตรของท่านได้ในที่มืดแต่ไม่ใช่ในที่สว่างซึ่งกฎหมายกำลังติดตามพิฆาตอยู่ดังในขณะนี้ ข่าวเกลียวกราวครั้งหลังที่สุดที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันไปตลอดทั้งกรุงก็คือข่าวถูกฆาตกรรมสยดสยองซึ่งเกิดขึ้นกับพระประกิตวินิจฉัย ผู้ตายถูกยิงในระยะเผาขนกระสุนตัดคู่หัวใจและปอดสองนัดล้มฟาดไปอยู่กับโต๊ะทำงานขณะที่มือยังกำปืนพกแน่นบอกลักษณะพยายามต่อสู้จนถึงที่สุด ในถาดใส่แก้วน้ำชาซึ่งวางอยู่ใกล้ผู้ตายมีรอยกระดาษเผาไหม้เป็นเถ้าถ่านกองใหญ่และทิ้งรอยที่ไฟกินไม่หมดให้เหลือเป็นหลักฐานพอจะพิสูจน์ได้ว่ากระดาษซึ่งถูกเผาไหม้นั้นล้วนเป็นเอกสารกู้ยืมและโฉนดที่ดินแปลงต่างๆของลูกหนี้พระประกิตที่นำมาการันตีไว้เกี่ยวกับการกู้ยืม ไม่มีอะไรจะต้องเคลือบแคลงสำหรับการฆาตกรรมรูปรอยในลักษณะเดียวกันเช่นนี้ซึ่งทุกๆคนจะต้องพุ่งความสงสัยไปยังเห่าดงและก็เป็นความจริงทุกประการบนโต๊ะของคุณพระคหบดีผู้มั่งคั่งและโอ่อ่าในวงสมาคมมีตัวอักษรเขียนไว้ด้วยชอล์กความสั้นๆว่า ข้าพเจ้าเห็นว่าเขาตายคนเดียวเพื่อให้ได้อีกหลายๆคนได้มีชีวิตอยู่เห่าดง เหยื่อทุกรายของเห่าดงไม่เคยผิดพลาดไปเลยมหาชนเท่านั้นที่จะเป็นผู้ตัดสินได้ว่าจอมโจรทำหน้าที่เป็นพญามัจจุราชเพื่อฉุดคร่าชีวิตของทรชนได้ถูกต้องและสมควรแล้วหรือไม่ พระประกิตเป็นคนมีชื่อเสียงเกียรติยศดียิ่งคนหนึ่งในวงสมาคมแต่เบื้องหลังของคุณพระยากที่สมาคมอันฉาบฉวยจะเข้าใจได้ลึกซึ้งเพียงพอนอกจากบรรดาผู้ที่ติดต่อเกี่ยวข้องกับคุณพระอย่างใกล้ชิดเท่านั้น ตามสันนิษฐานของทางการตำรวจเข้าใจว่าจอมโจรไม่มีเจตนาที่จะพิฆาตชีวิตคุณพระโดยตรงก่อนอาศัยสังเกตจากการบังคับให้เผาเอกสารสำคัญบางฉบับเท่านั้น แต่คุณพระคงจะพยายามต่อสู้เพราะขณะที่สิ้นใจยังมีปืนถืออยู่ในมือซึ่งล้วงขึ้นมาจากลิ้นชักจึงถูกจอมโจรยิงเอาอย่างดุเดือดล้มฟาดคาโต๊ะทั้งยืน ในความเห็นส่วนตัวแล้วนั่นเป็นอีกกรณีหนึ่งที่จะพิสูจน์ให้เห็นได้ว่าแม้จะชราสักเพียงใดคุณพระยังมีเหลี่ยมคูของนักเลงอยู่ไม่น้อย ไม่ยอมลดละให้แม้จะเห็นชัดๆว่าพญามัจจุราชคุกคามอยู่เบื้องหน้าเขาอาจจะยังไม่ถึงคาดก่อนก็ได้หากไม่พยายามหยิบปืนขึ้นมา ข่าวใหญ่ชิ้นนี้ยังคงลือกันอยู่ทั่วไปจนกว่าจะมีเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายคนใดกลายเป็นข่าวใหม่เข้ามาแทนที่